มันผิดที่ ที่ง่ายนะ ของตายก็มีความหมายแค่นั้นมันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้
อ้าวป้าย
มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ
ตัวหนังสือหมดแล้ว
ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ
นี่
เพียงไกล
ไม่ทันลุง
อยากให้เสียหัวใจ สุดท้า
เอ้ยเห็นไหมที่นี่ก็มีดูดิ
ได้หยุดไป
อะไร
ไอ้ขนมโดนัทแฟนฉันอะ
ใน ตอนนี้ความเจ็บบนความเสียใจ
หน้ากากอะไรซาลาเปา
รักเธอมากไป
ไอ้นั่นไงแฟนกุ๊กกิ๊บอะ
จงจากไป
เนี่ยพอไปอีก1.2 กิโลมันไฟเลี้ยวซ้าย
เออก็1.2 กิโลก็เลี้ยวซ้าย
ฉันทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอ
อืม
งที่ง่ายนะ ของตายก็มี
เอ้า ทำไมดับไปเฉย
อะไร อะไรคือเอ้าเออเอ้า
ๆโทรศัพท์ไม่ตอบสนอง มันไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นมันไม่ทั่วไทยเหรอไมแคทอะ
ก็เนี่ยเข้ามา
มีไหม
ก็
ทำไมเขาไม่มีขึ้นวะ
เปิด GPS เปิด เพลงบลูทูธก็ ก็ไม่ได้ค้นหาแต่บ้านตัวเองนะค้นหาแค่ลมเก่าเฉยๆแล้วก็เป็นมา ทางไปแล้วกัน
ฮะ
ผมบอกทางไปแล้วกัน
เข้าไปตาม
100 เมตร
ทางไหนอ่ะ
ใช้สองช่องทางซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรเกษม
ใช่ปะล่ะ ใช่ปะ
ถึงไหนแล้ววะ มันจะมีสว่างโฮเทลอยู่ตรงนี้ เออใช่ธนาคารเดียว
ใช้สองช่องทางซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคชเสนี
ถนนโคชเสนีมาถึงนี่เลยเหรอวะ
ขับต่อไปอีก 26 กิโลเมตร
เออฮัลโหลไปมึงอยู่ไหนนะอยู่บ้านบ่ อ๋อเออกูฮอตลมแล้ว มากับเจน แต่ว่ากูบ่ได้อยู่เผาเด้มึงกูยาก มึง เอารถยนต์มา รถยนต์เพิ่น เอามาอย่างล่ะ อ๋อมากับไผล่ะ อ๋อเอามาลมนะแต่มึงอยู่บ้านนั่นบ่ แต่มึงอยู่บ้านมันบ่ อ๋อ เมื่อวานนี้ผู้ใดโทรหากูลงท้ายด้วย11นะแม่นมึงบ่หรือว่าอีหิน น้องลินที่น้องลินมาบ่นะ